คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ท่านชายดีออ ละสายตาจากสิงห์แล้ว แอบซ่อนรอยยิ้มที่มุมปาก ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนหน้านิ่งอย่างสิงห์จะปฏิเสธไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้านาย แล้วอีกอย่าง เมื่อโดนอีกฝ่าย จ้องก็หน้าแดงกล่ำเป็นเหมือนกันแฮะ น่าแกล้งดี แต่แล้วสายตาคู่คมคู่เดิม ก็หันกลับขึ้นไปมองนาฬิกาที่ผนังห้อง แล้วใบหน้าเคร่งขรึมกับสายตาดุดันก็กลับคืนมาอีกครั้ง เพิ่ม เขาตวาดเสียงดังอย่างนายทหารเรียกหาคนรับใช้คนเก่าแก่อย่างเพิ่ม ที่อยู่ที่นี่มานานจนรู้นิสัยใจคอกันดี เพิ่ม ไอ้เพิ่มก็รับ ในเพิ่มขานรับยาวยืด พร้อมกับวิ่งแจ้นมาคุกเข่าลงข้างๆท่านชายของเขา ด้วยอาการหอบแหกเพราะอายุที่มากเกือบหกสิบกว่าปี ก็รับท่านชาย ท่านชายมีอะไรให้รับใช้เหรอครับ ขึ้นไปตามมันลงมาสิ ตามใครเหรอครับ ในเพิ่มถามพร้อมกับทำหน้างง ตามภาษาคนซื่อ ตามไอ้อามลงมาหาฉัน ตามที่ไหนเหรอครับ ดีออกัดฟันกรามเสียงดังกรอบ ด้วยความโมโหสุดขีด สิงกลืนน้ำลายก้อนใหญ่ลงคอเพราะรู้สึกได้ถึงอารมณ์เดือดพลุ่งพล่านของท่านชายในขณะนี้ดีว่าโกรธมากแค่ไหน สายตาพิฆาต ค่อยๆเหลือบไปมอง ที่คนกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ข้างล่างนั้นอย่างช้าๆ ถามกูไปตามที่ไหนล่ะ ห้องนอนกู มึงไปเดี๋ยวนี้ ดีออตะคอกสั่งในเพิ่มจนสุดเสียง ราวกับเสียงฟ้าผ่าวังบริพาแห่งนี้แทบกระเจิงไปในพริบตา ครับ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 ท่านชาย เพิ่มสะดุ้งเฮือกแล้วลุกขึ้นหาทางไปแทบไม่เจอ ไม่ต้องหรอกครับ อามมาแล้ว สายตาของทุกคนจดจ้องตามองไปที่อัชวินที่กำลังเดินลงมา ท่านชายดีออ จดจ้องไปที่ตาของอัชวินแบบตาต่อตา แต่อัชวินพร้อมที่จะรับฟังทุกข้อกล่าวหาจากน้องชายอยู่แล้ว เขาเดินลงมา ด้วยสีหน้าที่ไม่บ่งบอกอารมณ์ รู้ใช่ไหม ว่าวันนี้ทำพลาดอะไร ดีออพูดน้ำเสียงนิ่งเรียบเหมือนกับว่าอารมณ์โกรธเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น อัชวินก้มหน้ารับฟังคำพิพากษาอยู่ตรงหน้าอย่างไม่หลบหนีไปไหน งานที่สั่งให้ทำ ก็ทำไม่เสร็จ เพราะต้องรีบกลับมารับดีเลน กลับมารับก็รับไม่ทัน เล่นเอาซะจนดึกดื่น ทำให้น้องกูต้องรอตั้งนาน นี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องกู มึงจะรับผิดชอบไหวไหม สถานการณ์เริ่มตึงเครียดทุกอย่าง ตกอยู่ในความเงียบสงัด ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก จะแก้ยังไง ท่านชายเงยหน้าขึ้น สบตาจริงจังกับอัศวินอีกครั้ง ขอประทานโทษครับ ครั้งหน้า ผมจะบริหารเวลา ให้ดีกว่านี้ครับ อัชวินโค้งคำนับท่านชายด้วยความเข้าใจในความหมายของเขาเป็นอย่างดี ไป ท่านชายพยักหน้ารับแล้วสั่งคำเดียวสั้นๆให้เขาออกไปได้ อัชวินเดินออกจากห้องโถงชั้นล่าง แล้วเงยหน้าขึ้นไปยังประตูห้องนอนที่ชั้นสอง ที่มีใครอีกคนที่เขารักกำลังนอนหลับพิมพ์อยู่ด้วยสายตาละห้อย ยังไม่ทันออกไปไหนไกล ก็คิดถึงซะแล้ว ยอดดวงใจ พรุ่งนี้อาม จะมารับแต่เช้านะครับ คุณชาย สิงห์มองตามอัชวินไปจนสุดทาง ภายในใจก็เคืองท่านชายดีออเอามากๆเป็นความผิดของตัวเองแท้ๆที่สั่งให้อามไปทำงานที่ต่างจังหวัด รู้ทั้งรู้ว่าต้องไปรับคุณชายดิเลน ยังจะไปโทษคนที่เขาทำตามคำสั่งของตัวเองอีก สิงห์ สิงห์ ครับ เสียงของดีออทำให้สิงห์สะดุ้งตื่น จากความคิดที่ทบทวนรบกวนจิตใจของเขาอยู่ เป็นอะไร คิดอะไรอยู่ พูด เอาอีกแล้ว คำถามที่ออกแนวคำสั่งเผด็จการ แบบทหารผ่านศึก สิงห์เจอโหมดนี้ มาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ไม่ใช่ความผิดของอาม ท่านชายก็รู้ สิงห์ตัดสินใจตอบทุกอย่างตามความคิดของตัวเอง ด้วยความหมั่นไส้ท่านชายขึ้นมา แล้ว เช่นเดียวกันกับท่านชายที่ได้โอกาสแกล้งเด็กในปกครองของตน ใครจะไปทำได้ ที่ต้องทำตามคำสั่งของคนทั้งสองคนพร้อมกัน คำพูดของสิงห์ คล้ายกับเป็นการระบายความอึดอัดภายในใจมากกว่า เคยมีคนทำได้ นายไง เพราะนายไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ท่านชายจ้องเข้าไปที่ดวงหน้าคมคายของสิงห์ แล้วอมยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ เจ้าจิ้งจอกเฒ่าลุกขึ้นยืนประชิดตัวของสิงห์ แล้วเอนหน้าเข้าใกล้เข้าไปอีก เหลืออีกเพียงแค่คืบเดียว ก็จะชิดกับดวงหน้าของสิงห์อยู่แล้ว งั้น ก็เป็นความผิดนาย สิงห์เผลอสบเข้าไปในในตาสีดำสนิทนั้น พร้อมกับอึ้งไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอยหลังออกให้ห่างจากเจ้านายมาหนึ่งก้าว ผมขอตัวก่อนนะครับ เขารีบหันหลังกลับแล้วเดินออกไปจากห้องโถงทันที <laughs> ปั้มเลยดีไหม ท่านชายหันไปถามเพิ่ม ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ข้างๆ เออ แล้วแต่ท่านชายจะเห็นสมควรครับ <laughs> เขาหัวเราะชอบใจ ก่อนนั่งลงที่โซฟาตัวเดิม สูบไปป์ตัวโปรด พร้อมกับทำงานต่อไปจนดึก เด็กในสังกัดของเขาคนนี้ ชุบเลี้ยงมากับมือ ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า เอ็นดูแค่ไหนจบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ